สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้ก็สิมาตาม เจเลขวิ่ง โค้งสุดท้ายแล้วมื้อนี้ก็วันที่สิบห้าแล้ว งวดนี้มาช้าแน่เนาะพี่น้อง งวดนี้มาช้าแน่ เจเลขวิ่ง บนเพิ่นก็งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้วิ่งศูนย์กับเจ็ดให้เน้นที่ศูนย์ เลขก็เข้าศูนย์หาเนาะพี่น้องเนาะเลขก็เข้าศูนย์หา แต่บ่เข้าตัวเน้นไปเข้าตัวร่องเพิ่นเน้นให้เพิ่นเน้นให้ศูนย์สองกับเจ็ดเจ็ด เพิ่นขึ้นมาเน้นให้เจ็ดเจ็ดเนาะพี่น้อง ศูนย์สองกับเจ็ดเจ็ดเลขมันออกศูนย์หา บ่เข้าตัวเน้นมาเข้าตัวร่องเนาะพี่น้องนี่เจเลขวิ่ง เจเลขวิ่งมาเข้าตัวร่อง ส่วนล่างบ่เข้าเลขวิ่งกับบ่เข้าจับคู่กับบ่เข้า แต่บนเข้าตรงๆเข้าตัวร่อง เพิ่นเน้นให้สองศูนย์กับเจ็ดเจ็ดบ่เข้า เข้าศูนย์ห้า งวดนี้เพิ่นส่งมาสาเนาะพี่น้องเนาะ ส่งมาสา ถือเลขกันกะ บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะถือเลขกันตรงเลขกันกะหาบ่ได้ ลอตเตอรี่ก็อยากหมดแล้ว เนาะมาเบิ่งไปนำกันพี่น้อง มาสิมักบ่ ตรงเลขในใจบ่ มาเบิ่งไปนำกัน มื้ออื่นสี่โมงแลงก็ได้เฮกันแล้ว สิบหก เจเลขวิ่งเงินล้าน เลขเพิ่นก็บ่ได้หลายคู่หลายหางเนาะพี่น้องเนาะ เลขก็บ่ได้หลาย บน บน เขียนผิดบนวิ่ง บนเพิ่นให้วิ่ง หก เจ็ด บนวิ่งหกกับเจ็ด เพิ่นให้เน้นที่หก หกกับเจ็ดเน้นที่หก บนวิ่งหกกับเจ็ด เน้นที่หก จับคู่ จับคู่บน หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หลักเจ็ดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหกหกกับเจ็ดมานำกันได้เนาะพี่น้องเนาะ หกกับเจ็ดมาด้วยกันได้ เจ็ด เก้า ก็มีเลขสามตัว มีเลขสามตัวคือเก่า สี่คู่ แปด หก สี่ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด หก ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เบิ่งออกกันเนาะพี่น้องเดี๋ยวแอดที่อ่าน แอดที่อ่านแอดที่ทวนอีกเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนตัวเน้น เพิ่นเน้นให้ ตัวเน้นคือหกสี่ หกสี่ หกสี่กับเจ็ดเก้า ตัวเน้นได้อพี่น้องเด้อตัวเพิ่นบ่เน้นให้ก็ จัดได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่างวดที่แล้วมันก็บ่ได้เข้าตัวเน้น งวดที่แล้วตัวเน้นของเพิ่นก็เน้นศูนย์สอง เน้นศูนย์สองกับเจ็ดเจ็ดบ่เข้ามันไปเข้าตัวกันตัวรองคือศูนย์ห้า ส่วนสามตัวเพิ่นบ่ได้เน้นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวแอดจะอ่านทวนได้อพี่น้องเด้อ ล่าง ล่างวิ่ง แปด ล่างมันวิ่งแปดกับเก้า เน้นที่เก้า แปดกับเก้าเน้นที่เก้า จับคู่ล่าง แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า เก้าสอง เก้าหก เก้าแปด หกคู่หกหาง ล่างก็หก คู่บนก็หกคู่ ส่วน เน้นล่าง เน้นล่าง แปดสองแปดหนึ่งกับมาแห้ง อันนี้เพิ่นเน้นให้แปดสอง แปดสองกับ เก้าหกด้วยพี่น้องอันนี้เน้นล่าง อันนี้คือเน้นล่างเนาะพี่น้องเนาะ เติมสีสันให้เบิ่งให้เบิ่ง ง่าย ส่วนตัวเน้น ตัวบ่เน้นก็ พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ช้า
งวดที่แล้วบ่ได้เข้าตัวเน้น
เนี่ยมันชัก
นี่ล่ะตัวเน้นของเพิ่น
อืมคือทางนี้
เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผมเดี๋ยวแอดติต้วนอีกรอบ งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกหก เจเลขวิ่งเงินล้านเนาะพี่น้องเนาะ เจเลขวิ่งเงินล้าน งวดที่แล้วนี่ ของเพิ่นนี่บนเข่าตัวเน้นพร้อมพี่น้องเลขวิ่ง เลขวิ่งเข่าตัวเน้นพร้อม ส่วนจับคู่จังเข่าตัวร่องคือศูนย์หา ตัวเน้นว่าเขาอันนี้คืองวดที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะให้เบิ่ง ควบคู่กันไปนํ บนเพิ่นให้วิ่งบนวิ่งหกกับเจ็ดเน้นที่หก จับคู่ก็มี หกศูนย์หกสองหกสี่ ถ้าหลักเจ็ดก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดเก้า หลักหกเน้นที่หกสี่หลักเจ็ดเน้นที่ เจ็ดเก้า ล่างวิ่งแปดกับเก้าเน้นที่เก้า จับคู่หลักแปดกับแปดหนึ่งแปดสองแปดห้าหลักเก้าเก้าสอง เก้าหก เก้าเจ็ด เพิ่นหลักเพิ่นเน้นหลักแปดคือแปดสองหลักเก้าคือเก้าหก ตัวเน้นนะพี่น้องนี่ตัวเน้น ตัวแปดสองนี่ก็มาแห้งเลขดังเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ยบ่แม่นตัวแปดเออแปดสองก็มาแห้งเลขดังคือกัน เลขมงคล ส่วนแปดหนึ่งก็เลขดังคือกันแปดหนึ่งหนึ่งแปดนี่ก็เลขดังเนาะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผมมักกระจัดคัดกระพานตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางก็ขอบบุญขอบคุณเจเลขวิ่งหลายๆที่เพิ่นส่งมาให้ แอดก็ได้มาหลอกมาเขียนไหมมันสิได้เบิ่งง่ายเนาะพี่น้องเอ้ย เริ่มอ่านเลขสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลายเลขสามตัวเพราะว่าเลขแปดมันเขียนเบิ่งยากเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยอันนี้แปดหกสี่เลขสามตัวแปดหกสี่เริ่มอ่านขอโทษพี่น้อง แปดหกสี่แล้วก็ศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดหกศูนย์ ศูนย์หกแปดได้พี่น้องเดี๋ยวแอดก็เขียนให้เบิ่ง ที่มันส่งมาให้ ของเพิ่นมันก็ขี่ ก็เขียวมาหลอกไม่มันจะขี่เบิ่งยากเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่แหละพี่น้องตามนี้นะ เพิ่นส่งมาให้บนเป็นบนล่างเป็นล่างนี่ ตัวขีดเสตัวขีดเส้นนี่คือตัวเน้นนี่พี่น้อง ตัวขีดเส้นหกนี่ตัวเน้น ล่างนี่คือเน้นเน้นเก่าเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะเอาตามเพิ่นนี่เขียนตามเพิ่นนี่พี่น้อง นี่แหละ เพิ่นเขียนมาแบบนี้ อุ้ยขอโทษขออภัยพี่น้อง ที่เพิ่นส่งมาให้ อ้าพี่น้อง แคปหน้าจอแล้ว มืออื่นนี่สี่โมงแลงก็ขอให้สุขๆมันๆเรื่อยๆแห้งสู่ผู้สู่คน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยนะครับเด้อคลิปหน้าพอกันไหม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม